สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจด INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ สาม ช่วงเวลา INSIDE อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนอกเหนือจากนั้นฝากไว้ด้วยครับไลน์แอดของเรา ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตามเสื้อที่ผมใส่อยู่นะครับโปรโมชั่นดีๆต่อเนื่องจากฟุตบอลโลกนอกเหนือจากนั้นเป็นไลน์กลุ่ม วี ไอ พี ด้วยนะครับเอาง่ายๆมากกว่าที่หน้ากล้องให้ตอนนี้อีกครับยังไงฝากไว้ด้วย ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับ INSIDE ช่วงแรกไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมลีดสิบหกแต้มเกมล่าสุดบุกไปยันเสมอนิวคาสเซิลมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับยังไม่มีแพทริกแบมฟอร์ดตัวหลักไทเลอร์อดัมครับแนวรุกคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลแบรนแดนอารอนสันข้างหน้าเป็นโรดิโก้นะครับเจอกับเวสต์แฮมของเดวิดมอยสิบสี่แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเบรนท์ฟอร์ดมา ศูนย์สอง นะครับทำให้เดวิดมอยนี่กดดันสุดๆนะครับดีแคนไรท์โทมัสซูเชกลูคัสปาเกตาสยิดเบนรามาข้างหน้าเป็นมิคิวอันโตนิโอครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันค่อนข้างแปลกทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้นะครับเวสต์แฮมบุกชนะ สองหนึ่ง ลีดก็บุกชนะ สามสอง ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีมากครับบางแหล่งยกให้ลีดเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าฟอร์มเวสต์แฮมนี่แย่จริงครับแพ้มาห้าเกมติดอย่างไรก็ตามครับลีดส์ก็ใช่ว่าจะดีครับผมว่าดูตัวนักเตะเวสต์แฮมดูขี่ด้วยซ้ำครับเกมแบบนี้วัดใจเวสต์แฮมดีกว่าครับผมมองว่าจะคืนฟอร์มมีแต้มไม่หนึ่งก็สามคะแนนคู่นี้เชียร์เวสต์แฮมนะครับ มาตอนที่ INSIDE ช่วงที่สองครับไปที่เวลาตีสามตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเจอกับวูฟวิลล่าอยู่อันดับสิบสองมียี่สิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกไปชนะสเปอร์ถึงถิ่นมาสองต่อศูนย์นะครับอูไนเอเมรี่ถือว่าทำทีมน่าสนใจมากครับตัวหลักๆจอห์นแม็กกินดักกรัสลุยแนวลุกเลออนไบลี่เอมิลิโนบูเอนเดียครับข้างหน้าเป็นออลลี่วัตกินส์เจอกับวูฟสิบสามแต้มอยู่รองบวยนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับแมนยูไป ศูนย์หนึ่ง นะครับตัวหลักดูเบนเนเวสนารุกดานิเอลโปเดงอาดามาตราโอเรราอูคิมิเนสครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันวูฟเอาชนะไปกลับในบ้าน สองหนึ่ง เกมเยือนบุกชนะ สามสอง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้อาร์เซนวิลล่าเป็นต่อแน่ครับอูไนเอเมรี่ชนะสามจากสี่เกมครับในขณะที่วูฟฤดูกาลนี้แย่จริงๆนะครับไปจมอยู่ท้ายตารางผมว่าวิลล่าดุดันดุดันครับยิ่งเล่นในวิลล่าพาร์คนี่เสียงเชียร์มาเต็มแน่ครับด้วยฟอร์มชั่วโมงนี้วิลล่าจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้เชียร์แอสตันวิลล่านะครับ มาถึง INSIDE ช่วงที่สามครับเลือกเอาเกมบิ๊กแมตช์ของศึกเกาโชเซราอิตาลีครับเวลาตีสองสี่สิบห้าอินเตอร์มิลานอันดับห้าจะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงอย่างนาโปลีอินเตอร์สามสิบแต้มเกมล่าสุดบุกชนะอตาลันตามาสามต่อสองนะครับซิโมเน่อินซากี้ก็เตรียมส่งตัวหลักครับตรงกลางทั้งมาเซโลโบรโซวิชนิโคโลบาเลล่าแนวรุกฮาคารชันฮาโนกลูนะครับและอาจจะใช้คู่กองหน้าอย่างโรเมลูลูกากูเล่นกับเอดินเชโก้ไปเลยครับเจอกับนาโปลีสี่สิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดก่อนบอลโลกเปิดบ้านชนะอูดิเนเซ่มา สามสอง นะครับลูชาโนสปาเลติก็มีตัวหลักอย่างเปียเตอร์เซลินสกี้ควิชาควาลัสเคเลียครับมาเตโอโปลิตาโนหน้าเป้าเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้ว อินเตอร์เปิดบ้านชนะ สามสอง ครับบ้านนาโปลีจบ หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขาก็ยังยกให้อินเตอร์เป็นต่อเล็กน้อยครับแม้ว่านาโปลีจะยังไม่แพ้ใครฤดูกาลนี้ครับสถิตินาโปลีมาเยือนอินเตอร์สี่ฤดูกาลหลังสุดก็แพ้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างไรก็ตามครับผมว่าชั่วโมงนี้นาโปลีดีจริงๆนะครับไล่ตั้งแต่เกมรับจนเกมรุกโอกาสที่อินเตอร์จะน็อกสามแต้มยากมากครับดังนั้นซื้อสองมุมเชียร์ไปที่นาโปลีครับผมมองว่าคืนนี้มีแต้มไม่เสมอก็ชนะเชียร์นาโปลีนะครับ และเหมือนเดิมครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ ไลน์ แอท ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ฝากไว้ด้วยนะครับก็เรามีโปรโมชั่นดีๆต่อเนื่องจากฟุตบอลโลกนอกเหนือจากนั้นเป็นไลน์กลุ่มแบบ วี ไอ พี มั่นคงเชื่อใจได้ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ